ลงมาจากรถเราเห็นผ้าปูโต๊ะตึ้ง ใครซื้อผ้าปูโต๊ะอ๋อหนูเองแม่แล้วก็ในใจเราตึกอย่างนี้เลย เอาแล้วล่ะ มันผิด เขาเรียกว่ามันผิด CI บริษัท สีมันไม่เข้าอ่ะ พลิกกลับด้านล่างเอาด้านที่ไม่มีลายขึ้น โอ้โหแบบเขาตึ้งน้ำตามาเลย
อืม
หนูเสียใจมาก
นะ เพราะหนูให้พลิกผ้าปูโต๊ะลายที่เขาตั้งใจเลือกแต่หนูไม่รู้ว่าเขาตั้งใจเลือกไม่เอาลายที่เขาเลือกอ่ะ
ค่ะ
หนูก็พอรู้ตอนหลังว่าโอ้ทรมานใจจังทำไมหนูไม่ยอมวะแล้วเขาก็เสียใจขับรถร้องไห้นี่ทะเลาะกันเรื่องอย่างเงี้ยพี่คือทะเลาะเรื่องเล็กๆทะเลาะได้แต่เรื่องใหญ่ๆสิ่งที่หนูบอกกันเสมอห้ามปล่อยมือ สิ่งที่มันจะทำให้คนเรามือหลุดจากกันคือการโกง
อืม
เรื่องเงิน
ค่ะ
เรื่องเงินเกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างขาดสะบั้น
แต่ทำไมมันไปถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งเรา ขยายร้านจนเงินหมดได้อะ
เงินตั้งร้านแรกเริ่มเดิมทีเราลงคนละ 15,000วันแรก
เท่านั้นเองเหรอ 15,000เองเหรอโอ้
15,000
my god
แล้วแต่เติมนะวันนี้อีก 5,000 วันนี้อีก 6,000 มันจะเติมแล้วก็สุดท้ายมาจบกันคนละ 60,000 เชื่อไหมคะลูกค้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยหนูถึงไม่ค่อยออกรายการไหนเพราะออกรายการที่ลูกค้าหล้นเก้าอี้ไม่พอจานไม่พอคือต้องวิ่งเติมของกันอยู่ตลอดเวลาในวันที่ลูกค้าเยอะๆ
พี่ฉอดไปสร้างความลำบากให้เขาเห็นไหม
พี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูถือเป็นสิ่งที่โอเคมากเราเกิดจากพัทยา เราเกิดจากร้านที่อยู่ในปั๊มทุกครั้งที่เข้าฤดูฝนน่ะเราจะเครียดกันมากเราเปียกเราป่วยกันตลอดเวลาหยุดเกาะตีอย่างเงี้ยเกาะ สั่นแล้วก็ลูกค้าก็ ยังไง
แต่จังหวะที่ทุกคนกำลังเครียดอยู่ลูกค้าก็คือซื้อเสื้อกันฝนและนั่งกินชิลมาก
ร้านนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าของร้านที่แปลกนะ
จริงค่ะ
ลูกค้าด้วยเนี่ยเหรอคะ
เรื่องจริง แล้วก็กลับมาสร้างพัทยาเนี่ยช่วงนั้นมันก็มีปัญหาเรื่องการใช้เงินเพราะว่าหนูใช้เงินสดในการสร้างมันก็ไหลไปเรื่อยๆจาก 5 ไป
ค่ะ
6 6 ไป 7 7 ไป 8 8 ไป
ล้านเหรอ
9 ล้าน
จากตอนแรก 15,000 เนี่ยตอนนี้ใช้กัน6 7 8 9 ล้านแล้วนะ
10 ล้านล้าน
10 ล้าน
10 ล้านสิ่งที่หนูได้กลับมาจากลูกค้าคือน้ำแข็งแก้วละ2 บาท ราคาอาหารเหมือนเดิม
อื
หนูอยากตอบแทนแล้วก็มันก็ได้เปิดเที่ยง
ม ค่ะค่ะค่ะ
จากเมื่อก่อนมันลูกค้าต้องมาตากแดดตากฝน
น้องโดดดีก็เป็นคนที่ได้อยู่กับน้องแต่งค่อนข้างใกล้
เยอะค่ะ
คือน้องแต่งเป็นคนที่แบบฮามากกับคนอื่นๆนะคะ หลังไมค์เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> คือจะบอกว่าแบบดุก็ดุจะบอกว่าดีก็ดีคือเขาจะเป็นคนที่สุดคือถ้าอยู่กับเขาอะค่ะแล้วเรียนรู้การอยู่กับเขาจริงๆอะมันจะมีแต่แบบสิ่งที่จะได้ทั้งนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีการแฝงในการสอนคำแนะนำการเรียนรู้เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดตรงๆแต่เราจะต้องเหมือนแบบจับใจความให้ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดอยู่เนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรกับเราหนูเลยรู้สึกว่าจะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คือต้องแยกแต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่อยากให้คำว่า
ค่ะ ค่ะ
After Yum มาทำให้หนูเสียคนดีๆคนนี้ไป
อืม
ทำยังไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้หนูก็แค่ต้องปรับตัวเอง
ในจังหวะที่แบบขาดทุนเป็น10 ล้าน ก็มีเรื่องของการทำกระเทย
ละครกระเทยทำมันเกิดจากการที่หนูถูกด่า
ที่กระเทยทำขึ้นมา มันมาจากไหนอะ
อืม
ในโซเชียล